พลังงานการเชื่อมต่อ ก็คือพลังงานการส่งต่ออะค่ะ เหมือน เอ่อ คนหนึ่งคน กำลังนึกถึงคนอีกคนหนึ่ง และคนอีกคนหนึ่งที่เรานึกถึงเนี่ย เขาติดต่อกลับมาหาเรา เนี่ยค่ะ พลังงานมันเป็นอย่างนี้ หรือไม่ก็เคยไหมคะ ที่ คุณนั่งกับเพื่อนอยู่ หรือว่านั่งกับแฟน คุณกำลังนึกถึงเรื่องบางเรื่อง และอยู่ๆ คนที่อยู่ใกล้ตัวคุณเขาก็พูดถึงเรื่องนั้นขึ้นมา เนี่ยค่ะ คือพลังงานการส่งต่อ แต่เพียงแต่ว่ามนุษย์ทั่วไปเนี่ยมีพลังงานอย่างเงี้ยเมื่ออยู่ใกล้กัน แต่ถ้าเป็นนักพลังจิต ร่างทรงผู้มีสัมผัสทั้งหลาย ไม่ว่า เรื่องเรื่องนั้นจะอยู่ไกลกันสักแค่ไหนพลังงานการส่งต่อจะอยู่ จะส่งต่อถึงกันได้ จะเป็นการเชื่อมต่อ ก็คล้ายๆกับ การนึกถึงกัน อันนี้ก็เชื่อมไปกับเรื่องที่เราเห็นภาพในอดีตอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อมันเชื่อมต่อถึงกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะกลายเป็นกรรม กลายเป็นบุญ อย่างเงี้ยค่ะ คือพลังงานเชื่อมต่อพลังงาน ส่งต่อ ความคิดนี่ก็คือพลังงานส่งต่อที่มีพลังงานที่เยอะเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับความคิดเนี่ย สมมุติว่าคนคนหนึ่งคิดกับเราอย่างเงี้ยค่ะ คิดถึงเรื่อง ว่าเราเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าคุณคิดกับคนที่เขาไม่ได้มีพลังงานสัมผัสมากเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะไม่ได้มีผลกระทบมาก แต่ถ้าคุณ เป็นคนที่คิดแค้น รุนแรง คำพูดความคิด ความคิดนี่สำคัญมากนะคะ ความคิดของคุณเนี่ยนึกถึงอยากให้เขา โดนอะไรเรื่องร้ายๆ หรือว่าคิดเรื่องร้ายๆ คนที่คุณนึกด้วยเนี่ย เขาก็จะมีผลกระทบกับเรื่องนี้เยอะนะคะ มากด้วย นี่คือพลังงานการส่งต่อแล้วก็ที่มีผลต่อความคิดค่ะ แล้วมันกระจายข้อมูลไปเป็นเรื่องใหญ่ได้อย่างไร ความคิดนี้ไม่ใช่แค่คนสองคนที่นึกถึงกันนะคะ เมื่อมันเกิดพลังงานอย่างนี้ มันจะกลายเป็นคลื่นพลังงานความถี่ต่ำค่ะ สมมติว่าคนร้อยคนคิดแต่เรื่องลบๆแบบนี้ค่ะ พลังงานมันก็จะลบ พอพลังงานมันลบ มันก็ทำให้ สภาพเศรษฐกิจไม่ดี หนึ่งเลย ภัยพิบัติ และก็ เรื่องของการเป็นอยู่ ทุกอย่างมีผลพ่วงกันหมดค่ะ จากความคิดแล้วก็พลังงานการส่งต่อ นึกถึงประเทศประเทศที่ความคิดไม่ค่อยดี ความคิดไม่ค่อยเจริญ สุดท้ายประเทศก็จะไม่ไม่เจริญค่ะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะ พลังงานการส่งต่อเนี่ย ลองไปดูประเทศที่เขาเจริญแล้วอะค่ะ ลองนึกดูนะคะ